ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
บอกเลยว่าตอนนี้ซีรีส์ที่ยายติดงอมแงมที่สุด ต้องยกให้จันทราอัสดง Till the End of the Moon ที่ luo yunxi รับบทจอมมารฐานไถจิ้น ได้แบบทะลุอารมณ์ความรู้สึก เข้าถึงเลือดถึงเนื้อถึงกระดูกฝุดๆไปเลย ทำให้ยายหวนคิดถึงอีกหนึ่งบทบาทที่เขาได้เคยฝากฝีมือไว้ นั่นก็คือบทลุ่นวี่ เทพราตรีฉายาเซียนปลาน้อย บุตรอนุภรรยาของเง็กเซียนฮ่องเต้ พี่ชายของพระเอกนะคะ พระรองจากเรื่องมธุรสหวานล้ำสลายเป็นเถ้าราวเกล็ดน้ำค้างนั่นเอง ความเหมือนกันอย่างหนึ่งของสองตัวละครนี้ก็คือ แม้จะมีชาติกำเนิดสูงส่ง แต่ก็ถูกข่มเหงรังแกแบบโหดร้ายทารุณค่ะ จนต้องลุกขึ้นสู้เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับตัวเองนะคะ และฉากที่พีคที่สุดที่ลุ่นวี่โดนรังแกนั้น ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่นำไปสู่จุดพลิกผันของตัวละครด้วย ก็คือฉากที่ลุ่นอี้เนี่ย พยายามต่อสู้เพื่อปกป้องแม่ จากหนังฮองเฮาตัวร้ายตัวจริงของเรื่องค่ะ ยายเนี่ยเสียน้ำตาเป็นเผาเตากับฉากนี้เลย คือความอดทนอดกลั้นมาตลอดทั้งชีวิตของลุ่นวี่นะคะ มันไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วไง จะเป็นคนดีไปเพื่ออะไรคะ ถ้าปกป้องคนที่ตัวเองรักไม่ได้ แม้จะรักพระเอกแค่ไหน แต่ยายก็เข้าใจและแอบเทใจให้ลุ่นวี่นะคะ เอาชนะฮองเฮาให้ได้สำเร็จค่ะ แต่เรื่องชนะใจนางเอกด้วยเนี่ย ยายยังกักเชียร์พระเอกอยู่ดีค่ะ และสุดท้ายเขาก็กลับมาเป็นพระรองผู้แสนดีนะคะ ที่รักนางเอกมาก และยอมรับการตัดสินใจของนางเอกค่ะ ทำให้ได้ใจยายไปเต็มๆเลย กลายเป็นอีกหนึ่งพระรองขวัญใจตลอดกาลที่มาของประโยค พระเอกเป็นของนางเอก พระรองเป็นของทุกคน เรียกว่า luo yunxi นั้นตกสาวๆเขาดอมเป็นกระบุงโกย จากบทเต้าเซียนปลาน้อย จนออร่าฉายแสงเรืองรอง ปิ้งปังปิ้งปัง ทำให้ต่อมานะคะ เขาเริ่มได้รับบทพระเอกปังๆ จนความดังฉุดไม่อยู่ และแน่นอนว่าซีรีส์เรื่องล่าสุด จันทราอัสดง ก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ค่ะ ว่านายแน่มาก luo yunxi อีกหนึ่งซีรีส์แนวเทพเซียนที่แจ้งเกิดพระรองได้แบบเปรี้ยงมาก ก็ต้องเรื่องนี้เลย สามชาติสามภพป่าท้อสิบลี มหาเทพตงหัวที่รับบทโดยเกาเหว่ยกวงนั้น ได้สร้างปรากฏการณ์ความคลั่งไคล้มหาเทพผมขาว ที่สาวๆสาวกซีรีส์จีนเนี่ย แทบอยากจะกลายร่างเป็นเจ้าจิ้งจอกน้อย ไปเฟิงจิ๋วกันเป็นแถว คนอะไรหล่ออมตะนะคะ เป็นปู่ที่งานดีที่สุดในสี่ทะเลแปดดินแดนเลยเชียว และแน่นอนว่าเมื่อสามชาติสามภพภาคลิขิตเหนือเขนย ได้สานต่อความฝันของแฟนซีรีส์ โดยได้ทั้งเกาเหว่ยกวงและตีลี่เร่อปามารับบทพระนางคู่กันอีกครั้ง ก็ทำให้ยายเองถึงกับฟินตัวแตก แม้บุคลิกของปู่ตงจะแตกต่างกันอยู่บ้างจากทั้งสองภาคนะคะ โดยในภาคป่าท้อนั้น มหาเทพของเราก็จะออกแนวเคร่งขรึมเย็นชาหน้าเกรงขามค่ะ ส่วนพอมาในลิขิตเหนือเขนยเนี่ย บุคลิกก็จะมีความซับซ้อนกว่ามาก ดูแวบแรกเหมือนจะเย็นชา แต่จริงๆแล้วกวนบาทาค่ะทุกคน ขี้แกล้งเป็นที่หนึ่ง คนรอบตัวเนี่ยโดนกันทั่วหน้า ยิ่งเวลาไปตกหลุมรักน้องเฟิงจิว skill การจีบสาวนั้น ใหญ่ว่าอันดับหนึ่งของสวรรค์เก้าชั้นฟ้าเลยแหละ ทั้งเจ้าเล่ห์มารยาสารพัดร้ายกาจเป็นที่สุดค่ะ แต่ใดๆคือทำไมรู้สึกน้องจิ๋วโชคดีจัง อยากมีสามีร้ายๆแบบนี้มั่งอ่ะ ส่วนความหล่อขอแค่ครึ่งเดียวก็พอแล้ว เอาจริงนี่คือบทบาทที่โดดเด่นที่สุดที่เกาเหว่ยกวงได้ฝากฝีมือไว้เลย หลังจากนั้นมีข่าวว่าเฮียมีซีรีส์ที่รับบทพระเอกปังๆอยู่ค่ะ แต่ณวันที่ยายทำคลิปเนี่ยก็ยังไม่ได้ปล่อยออนเลย ถ้ายายตกข่าวอะไรไปก็บอกกันมาได้นะคะ ส่วนยายเองนั้นรับปากว่าจะคอยอัปเดตผลงานใหม่ๆของเฮียอย่างแน่นอนค่ะ อีกหนึ่งพระรองแสนดีที่สร้างความประทับใจให้แฟนๆซีรีส์มาก นั่นก็คือบทสัจเทพเทียนชี ฉายาพ่อมะเขือม่วง จากซีรีส์แนวเทพเซียน ตำนานรักสองสวรรค์ภาคแรก ที่รับบทโดยหลิวเสวียอี้นั่นเองค่ะ ถึงจะเป็นปีศาจแต่ก็มีความอบอุ่นอารมณ์ดี ที่ใครอยู่ด้วยแล้วเป็นต้องสบายใจคลายทุกข์ แอบรักเทพประมุขสร้างกู่นางเอกของเรื่องมาเนิ่นนาน ได้รับหน้าที่ให้ฝึกสอนนางเอก แต่ก็ตามใจจนนางเอกไม่เป็นโลเป็นพาย เอาจริงข้างกายเขาก็มีเทพสาวสุดน่ารัก ชื่อว่าเย่หมีนะคะ ที่แอบรักเขาอยู่เหมือนกัน แถมนางก็เป็นเพื่อนสนิทของทั้งคู่ด้วย ส่วนนางเอกนั้น แน่นอนว่ายังไงยังไง สุดท้ายก็ต้องไปรักกับสัจเทพไปเจีย พระเอกของเรื่องอยู่ดี ก็เกิดเป็นความรักสี่เศร้าที่เก็บซ่อนความในใจกันไปมาให้คนดูต้องลุ้นค่ะ ที่สุดท้ายคู่พระนางเขาก็ได้ลงเอยกันในแบบ happy happy ส่วนพระรองของเราอุตส่าห์ปิดทองหลังพระนะคะ พยายามแบกรับภารกิจสละตนเพื่อหยุดยั้งมหันตภัยหุ้นตุนแทนนางเอก แต่ก็ไม่สำเร็จ แถมยังต้องมาเสียเพื่อนรักที่แอบรักตัวเองไปอีกค่ะ ได้ฟังคำสารภาพจากปากนางก็ในเสี้ยวนาทีสุดท้ายของชีวิต ทำเอาใจสลายทั้งคนเล่นคนดู หัวใจเปียกปอนกันไปหมด เรียกว่ากว่าพระรองจะรู้ใจตนเองก็เกือบจะสายไปแล้ว ต้องมาลุ้นกันที่ภาคต่อที่สัจเทพเทียนชีจะได้ขยับมาเป็นพระเอกแล้วค่ะ ว่าคู่รองคู่เนี้ยเขาจะสมหวังกันหรือไม่ ขอแค่อย่างเดียว ขอนักแสดงเป็นคู่เดิมจะได้ไหม เหล่าหลิวของเรานั้นณตอนนี้ฝีมือการแสดงคุณภาพมากๆ ขึ้นแท่นเป็นพระเอกมาแรง ได้บทดีๆ ซีรีส์ปังๆมาหลายเรื่องแล้วค่ะ ทั้งอลหม่านหมอหญิงชิงลั่ว ผ่านพบอีคราย่ามบุปผาโปรยปลาย หรือจะบทหลวงพี่อู่ซินในดรุณพเนจรท่องยุทธภพก็เทฟุดๆ ดังนั้นถ้าหากมีภาคต่อของสัจเทพเทียนฉีจริง เหล่าหลิวของเราต้องเป็นพระเอกเท่านั้นค่ะ ยายเชียร์สุดใจ มาถึงพระรองคนสุดท้ายที่ตอนนี้กลายมาเป็นพระเอกเต็มตัวแล้ว ใครจะคิดนะคะว่าเมื่อนักร้องมือวางอันดับหนึ่งของวงการซีรีส์จีนอย่าง liu yuning นะคะ ผันตัวมารับงานแสดงแล้วมันจะปังขนาดนี้ บทบาทแรกที่ใหญ่ได้ดูแล้วกรี๊ดหนักมากก็ต้องบทฮ่าวตู องครักษ์หนุ่มสุดเท่จากซีรีส์ดราม่าย้อนยุคสตรีหาญฉางเกอนั่นแหละค่ะ อุ้ย แล้วได้ประกบคู่กับยายนอนเจ้าลูซือ เคมีดีงามเกินคาดฝุดๆ เส้นรักของคู่นี้นั้นโรแมนติกโดนใจยายมาก ตั้งแต่การวาง character ให้ฮ่าวตูเป็นสายบูผู้เย็นชาขาโหด มีชาติกำเนิดต่ำต้อยนะคะ ตัดกับองค์หญิงเลอเหยียนที่ดูอ่อนหวานบอบบางและสูงส่งค่ะ แล้วแค่การเหลือบมองของฮ่าวตูต่อองค์หญิงครั้งเดียวนะ ก็ทำให้คนดูรู้สึกเลยว่า คนคนนี้ต้องมีอะไรในใจกับองค์หญิงแน่ๆ สุดยอดการแสดงของ liu yuning เลย ความไม่กลัวอะไรในโลกนะคะ แม้แต่ความตาย แต่ยอมสยบให้นางผู้เดียวนั้น มันซึ้งอะค่ะ แค่น้องเสียงเข้มพี่ก็ใจแกว่งมันขนาดนั้นเลยทีเดียว ยายนะคะถึงขนาดเคยทำคลิปแยกสำหรับคู่นี้มาแล้วแบบว่าอินหนักมากใครสนใจไปหาชมกันได้นะคะแล้วความใบหน้าเรียวงามกับรูปร่างสูงโปร่งของ liu yuning นั้นมันก็ช่างเท่จริงอะไรจริงเหมาะกับความเป็นพระเอกแนวบู๊ต่อสู้ไม่ใช่น้อยค่ะฉะนั้นแล้วจากนั้นบทแนวนี้ก็วิ่งมาหาเจ้าตัวมากมายละค่ะทั้งบทพระรองทั้งบทพระเอกปังๆทั้งนั้นที่ผ่านตากันไปก็อย่างเรื่องดาบเสียดฟ้า แต่ที่ยายรอคอยมากที่สุดก็คือบทพระเอกซีรีส์ฟอร์มยักษ์จากนิยายดังปรปักษ์จำนนที่เขาจะมารับบทเว่ยเซาท่านโหผู้เย็นชาคู่กับนางเอกสาวคนสวยซงจูเอ๋อค่ะ ซึ่งหากใครอยากดูเรื่องนี้เหมือนยายก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารซีรีส์จากยายนะคะบ๊ายบาย